ตอนนี้ผม ไผ่ลัดเลาะนะครับ มาที่ Royal Enfield พระราม 5 นะครับ ป้ายเขาอยู่ข้างบนเห็นชัดเห็นยากนิดนึงครับวันนี้เราจะมา รับรถเจ้า Royal Enfield Meteor นะครับ 350 ไปรีวิวกันนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไป รอคุณแมนนะครับ จาก Royal Enfield Thailand มาส่งมอบรถวันนี้ เดี๋ยวรอข้างในครับ แต่ก่อนเข้าไปข้างในตรงนี้ครับ เราต้องป้องกันไว้ใส่หน้ากากก่อนนะฮะ โอเคครับเรียบร้อยไปรอข้างในครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็เจอคุณแมนแล้วนะครับ ที่จะมาส่งมอบรถให้เราไปทดสอบกันในวันนี้นะครับ ก็สวัสดีครับผมขอโทษทีที่ใช้มือเดียวนะถือกล้องมือหนึ่ง
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับตามสบายครับผม
ครับ ก็เดี๋ยวคุณแมนจะสาธิตวิธีการใช้เจ้า เขาเรียกอะไร Tripper นะครับ Tripper เนี่ยเป็นตัวนำทางที่
Tripper ครับผม
เดี๋ยวผมนี่โอเค
โอเค
Tripper เนี่ยเป็นตัวนำทางที่จะติดมากับตัว Royal Enfield Meteor ทุกคันนะฮะ
ใช่ครับ
ผมถามแล้วก็คือทุกรุ่นเลยตั้งแต่รุ่นท็อปจนรุ่นล่างสุดนะครับมี
ใช่
Tripper ทุกคัน
ครับก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน
ครับ
ครับผม
ก็ตัวเนี้ยจะผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์กับในการเดินทางพอสมควร
ครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งรถ classic นะครับ การที่เราจะเอาแกนอะไรสักอย่างมาติด แล้วก็เอาโทรศัพท์มา ตั้งไว้เงี้ยมันก็มันเสียความ classic อะ
ครับ
Tripper เนี่ยเป็นไมล์ติดไว้อยู่ที่หน้าเรือนไมล์ของตัวเจ้า Meteor แล้วก็น่าจะเป็นตัวที่ทำให้รถ
ครับ
classic ดูสวยขึ้นแล้วก็ใช้งานได้นำทางได้ดี
ครับ ก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ
ก็
โอเคครับ
หลังจากที่เราโหลดแอปพลิเคชัน Royal Enfield มาแล้วนะครับซึ่งมันจะอยู่ในทั้ง
ครับ
ตัวPlay Store แล้วก็ App Store นะครับ เราก็ register เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบหน้าตาแบบนี้นะครับ register เสร็จแล้วขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วมันจะขึ้นเห็นว่ามันมีสีแดงอยู่
ครับ
แต่ว่ามันยังไม่ได้เชื่อมต่อโทษทีนะพี่
โอเคเดี๋ยวผมปลดล็อกหน่อยเดี๋ยวใช้โทรศัพท์ผมเดี๋ยวเราจะลองวันนี้กัน
เรียวๆเลยนะครับแปลว่ายังไม่ได้เชื่อมต่อกับทางแอปพลิเคชันนะครับ เสร็จแล้วเราจะมี เปิดไมค์ปุ๊บเนี่ย มันจะมีเวลา 2 นาทีที่จะเชื่อมต่อกันนะครับ เรากดเชื่อมตรงนี้ปุ๊บ RE display ขึ้นปั๊บมันจะขึ้นเลขให้ดูนะครับ 922320 นะครับ เราก็ใส่เลยครับ 922320 อันนี้เป็นการเชื่อมต่อกันครั้งแรกระหว่างรถเรา กับ มือถือของเรา เชื่อมต่อเสร็จแล้วจะเป็นสีเขียวแบบนี้ นะครับ สีเขียวแบบนี้นะครับ โทษทีนะครับ
โอเค
back กลับไปจะกลายเป็นสีเขียวแล้วครับ อันนี้แปลว่าเราเชื่อมต่อ กับระบบ Tripper เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราต้องบอกว่าระบบ Tripper Navigation เนี่ยนะครับ มันคือการนำเอา Engine ของ Google Map นะครับ เข้ามาโชว์ เข้ามา display
อืม
ในจอ Tripper ของเรานะครับ ซึ่งมันจะ lag ไม่ lag จะพาเราหลงไม่หลงเนี่ย มันขึ้นอยู่กับการ setting ของมือถือเรา แล้วก็การ setting ของอินเทอร์เน็ตเราด้วย
อ๋อครับ
นะครับผม ก็คือง่ายๆว่าเราใช้ Engine ของ Google Map นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้เป็นจอ display ของเรานะครับผม โอเค
แล้ววิธีการนำทางของมันจะเป็นยังไงฮะคือมันจะเป็นเส้นเป็นเส้นเส้นเป็น
วิธีการนำทาง ใช
map เลยหรือ่เปล่าหรือจะเป็นแบบลูกศรชี้ไปชี้มา
ใช่ครับ จะเป็น turn by turn เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับพี่
อ๋อครับ
ก็ถ้าสมมติว่าเราใส่ destination ก่อนนะครับพี่สมมติว่าจะไปที่ไหนดีเอ่ย
ไปผมไป Royal Enfield อีกสาขาหนึ่งแล้วกัน อ่ะ
Royal Enfield ทองหล่อแล้วกันนะครับ
ต้องรอแล้วกันฮะ
N แล้วก็ใส่ไปเลยครับRoyal Enfield ทองหล่อขึ้นแล้ว
โอเคขึ้นละครับ
นะครับ 17 โลแล้วกด โอเคเข้าไปปุ๊บ ตรงนี้เนี่ยให้ดูอีกทีหนึงนะครับว่า add waypoint เนี่ยแปลว่าเรากดที่พักได้ ส่วนเราจะไป Royal Enfield พระราม3นะครับเป็น
โอ้ไปแวะพระรามสามก่อน
สมมตินะครับ ไปแวะพระราม3ฟิล รามาโอเค
โอเค
อันนี้คือ add waypoint นะครับ มันก็จะขึ้นปุ๊บ เสร็จแล้วเรา
อืม
get direction มันจะคำนวณให้เราทั้งหมดมาเป็น map แบบนี้นะครับว่าทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาประมาณ
อืม
1 ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ใช้ระยะเวลาประมาณทั้งหมด 41 โทษทีครับระยะทางทั้งหมด
อืม
41 กิโล
40 กิโลเมตรครับ
นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะเราสามารถเลื่อนได้ ขึ้นบนได้เอาเราจะไปทองหล่อก่อน
อ๋อจะเอาตรงอันไหน
หรือจะไปพระราม3 ก่อนถูกต้องครับ
จะไปไหนก่อนก็ได้
กดแช่ไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ไอ้จุด 3 จุดที่เราเห็นข้างๆเนี่ยจะเป็นตัว
ครับ
setting ของเราครับว่าจุด 3 จุดเนี่ย ผมให้ดูปุ๊บ มันจะขึ้นว่าให้เราเหมือน Google Map เลยครับ
อือฮึ
ก็คือเราจะไม่ขึ้นทางด่วนไหมหรือเราจะsetting ทั้งหมดแบบไหนบ้าง
อืมครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับ Tripper ของเราเนี่ยทั้งหมดจะเป็นจอสีนะครับแต่ถ้ากลางคืนเราคิดว่ามันสว่างเกินไปแล้วกด
ครับ
night mode ตรงนี้ได้มันก็จะกลายเป็นจอขาวดำ
อ๋อแจ่มเลย
ครับผมเสร็จแล้วปุ๊บ
ครับ
นะครับเรากด get direction นะครับ
ครับ
get direction ปุ๊บ มันก็จะคำนวณขึ้นมานะครับ ว่าเท่านี้เท่านี้เท่านี้กด navigate อีกรอบหนึ่งนะครับพี่
ครับ
navigate ปุ๊บ มันจะขึ้นเป็น turn by turn ให้เลย
อ๋อ
นี่คือสัญลักษณ์ของ Royal Enfield Tripper ครับ มันจะเป็น turn by turn turn by turn หมายความว่า turn แรกที่อยู่ใกล้ที่สุด turn ต่อไปคือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวแล้ว
อ่าฮะ
จะเห็นสังเกตได้ว่ามันจะมีขีดอยู่ 3 ขีดแปลว่าถ้าระยะทางของเราใกล้แล้วเนี่ย
ครับ
ไอตัวลูกศรขีดเนี่ยมันจะค่อยหายไปหายไปหายไป
อืม
ครับ
เดี๋ยวผมต้องไปปรับวิธีการใช้งานให้ อะไรนะวิธีการดูให้ชิน
ให้ชิน ต้องบอกอย่างนี้ครับพี่ว่าไอตัว Tripper Navigation เนี่ยคนไทยเราอาจจะยังไม่ชินเหมือนพวก Google Map Google Map เนี่ยมันจะเป็นภาพกว้างสมมติครับว่าภาพแผนที่ทั้งกว้างเลยแล้วว่าจะเลี้ยวทางไหนแล้วไหนมันจะเห็นได้ชัดเจนกว่าแล้วก็คนไทยเราจะชินมากกว่านะครับแต่ว่าระบบ
ครับ ครับ อืมครับ ครับ ครับ
Tripper Navigation เนี่ยมันจะเป็นแบบ turn by turn ซึ่งต้องบอกว่าจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสัญลักษณ์ประมาณหนึ่งแต่ว่าพอชินแล้วปุ๊บเนี่ยก็ไม่มีปัญหา
อืม ครับ
นะครับทีนี้เนี่ยผมให้ดูว่าถ้าสมมติพี่ add waypoint ไปแล้วเนี่ยสมมติว่าระยะทางไกลทั้งหมด 40 กว่ากิโลเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
เราแวะเข้าปั๊มแวะซื้อของแวะซื้อกาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปิด
ครับ
แล้วก็เราก็เปิดใหม่ ถ้าตราบใดที่เรายังไม่กด stop navigation
อืม
มันจะสามารถเชื่อมต่อได้เองโดยอัตโนมัติ มันก็จะขึ้นสีเขียวให้ อันนี้พี่ขออนุญาตเปิด
ได้ครับผม
ตราบใดที่เรายังไม่กดตรงนี้ stop navigation นะครับ
อ่าฮะ
มันก็เชื่อมต่อให้อัตโนมัติทุกครั้งที่เราเปิดหรือปิดเครื่อง
อืม
ส่วนเรากด stop navigation ปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นว่าความเร็วเฉลี่ยเมื่อกี้ที่เราใช้ไปเท่าไหร่
อืม
นะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็ใช้เวลาระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้คือระบบ
อืม
Tripper Navigation ของ Royal Enfield ครับ
ครับ
ใช้ง่ายๆเลย ใช้เหมือนGoogle Map ปกติทั่วไปเลยครับผมครับผม
โอ้น่าจะโอเคคุณไม้ครับก็เดี๋ยว
ครับ
คือเจ้า Royal Enfield Meteor คันนี้ครับก็ มีสเปคยังไงบ้างครับที่
ตัว
แนะนำ
Meteor 350 ตัวนี้นะครับก็ผลิตจากเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดจากทาง
ครับ
Royal Enfield นะครับ ก็คือมี 350 cc นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์สูบเดียว
ครับ ครับ
นะครับระบายความร้อนด้วยอากาศ เป็นเครื่องยนต์ใหม่แชสซีใหม่นะครับ
เครื่องยนต์
ใหม่ล่าสุดเลยก็คือว่าใช้กับตัว Meteor เนี่ยครั้งแรกนะครับ เป็นเครื่องยนต์สูบเดี่ยวที่เราได้พัฒนาเรื่องของการสั่นมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามี counter balance มี counter balance
อ๋อ
ฉะนั้นรถจะไม่สั่นนะครับก็คือว่า
งั้นใครที่เคยติใน classic
ถูกครับถูกครับ
ว่าคลาสสิกกับตัว Bullet ว่าสั่นมากเนี่ย
ครับ
คันนี้ไม่มีแน่นอน
คันนี้ตัดปัญหาเรื่องการสั่นเลยพี่สามารถกลับบ้านไปแล้วก็เอาแก้วน้ำตั้งไว้บนนี้ได้เลย แล้วก็เบิ้ลได้เลยครับ ไม่สั่นครับ
ครับ
สั่นถึงสั่นก็สั่นน้อยมาก
โอเค
นะครับ เป็น resonance เฉยๆไม่ได้สั่นแบบกึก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 เพราะว่าตัวนี้เราตัดเรื่องการสั่นออกไปทั้งหมดแล้วนะครับ
ครับใครที่เคยติเรื่องนี้นะครับก็คันนี้ไม่มีแล้วนะครับเรื่องสั่น ตัดไปได้หนึ่งปัญหาครับผม
จริงๆ ตรงนี้นะครับ Meteor 350 เป็นรถ cruiser ใน segment cruiser นะครับที่
ครับ
Royal Enfield นำมาในเมืองไทยครั้งแรกนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่า ถูกออกแบบมานะครับเพื่อการใช้งานในเมืองและนอกเมืองนะครับเพื่อระยะทางไกลและใกล้นะครับเพราะว่าเราเน้นความสะดวกสบายเพราะว่า cruiser จริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าเขามีพื้นฐานมาจากประเทศอเมริกานะครับที่ขับรถข้ามรัฐขับรถข้าม
ครับ
state cruiser เนี่ยต้องมีความสบายนะครับต้องนั่งหลังตรงเท้าพักเท้าต้องเยื้องไปข้างหน้า handlebar ต้องสบายนะครับเดินทางไกลได้สบายฉะนั้น ด้วยความที่ว่าเป็นรถ cruiser เนี่ยครับเบาะของเราจะต่ำคือมีความสูงแค่765มิลนะครับ
อือฮึ
จะอยู่ในเมืองรถจะติดเนี่ย เท้าวางพื้นได้เต็มนะครับแล้วก็ control รถได้ง่าย
โอเค อันแสดงสูง165ผมนี่ก็สบาย
สบายครับสบายผมจะบอกพี่ว่าน้ำหนักของรถคันนี้เนี่ย190กิโลน้ำหนักเท่า Twin แต่การ maneuver ครับเรียกว่าการขยับรถซ้ายขวาถอยรถเดินหน้าเดินหลังเนี่ยคันนี้ทำได้ง่ายกว่ามากๆนะฮะเหมือนรถหนัก
ครับ
เหมือนรถ300ซีซีทั่วไปเลยนะครับเพราะว่าจุดศูนย์ถ่วงมันต่ำ
ครับ
CG มันต่ำทำให้ balance รถคันนี้
อื ม
ค่อนข้างที่จะ มีความเรียกว่าทำขับขี่ได้ง่ายคล่องตัวนะครับกลับมาถึงตัวสเปคของตัว Meteor 350 นะครับตัวนี้เป็นตัว Supernova ที่เป็นตัวท็อปสุด
ครับ
ตัวท็อปสุดได้อะไรมาได้สีที่เป็น metallic two-tone
อ่าฮะ
นะครับมี2สีให้เลือกคือสี ฟ้า นะครับแล้วก็สีน้ำตาลที่เป็น two-tone นะครับแล้วก็เครื่องอุปกรณ์โลหะ
ครับ
นะครับก็จะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับกระจกมองข้างคลัตช์นะครับฝาครอบ ไฟเลี้ยวนะครับก็จะเป็น โครเมียมทั้งหมดรวมถึงท่อไอเสียด้วย นะครับแต่ถ้าเป็นตัวรองท็อปมาเนี่ยครับตรงนี้จะยังเป็นสีดำอยู่ ไม่มี shield
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็เบาะก็จะเป็นเบาะแบบทำเบาะจะเป็นเบาะสีดำ ไม่ได้เป็นเบาะแบบพรีเมียมสีน้ำตาลพอมีคุ้ม
ครับ
แต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับตัวเริ่มต้นเลยคือ150,000 บาทเนี่ย ทุกอย่างมันดำหมดเลยก็จะให้ความดุดันให้ความเป็นวัยรุ่นมากขึ้นนะครับ ไม่มีพนักพิงหลัง
อือฮึ
ไม่มี shield
ครับ
ตรงเนี้ยดำหมดเลยครับ จะเป็น powder coat ดำแบบนี้เลยครับ powder coat สีดำนะครับทั้งมือ
อ๋อเพื่อนผมแอบชอบอยู่ตัวสีเหลือง
แต่จะเป็นสี solid นะครับพี่ไม่ได้เป็นสี
โซลิด
metallic เป็นสี
อ่าครับ
solid นะครับมือเบรกมือคลัตช์ก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยท่อไอเสียเป็นสีดำก็เรียกได้ว่าเอาไปแต่งได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จะมีความเฟี้ยวฟ้าววัยรุ่น
ครับ ก็พูดกันตามจริงคือคนชอบ Royal Enfield เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเอารถไปแต่งนั่นแหละ ครับทำแฮนด์สูงมั่งอะไรมั่งก็
ใช่ครับถูก ใช่ครับ
คันนั้นก็น่าจะเหมาะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่ก็คือว่าไอตัวล้อแม็กครับถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็นล้อแม็กกลึง
อื
CNC ออก
มครับ
ไปเห็นเป็นเนื้อเหล็ก
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นตัวรองท็อปก็จะเป็นสีดำธรรมดาแต่ถ้าเป็นตัวล่างสุดเนี่ยสีดำธรรมดาบวกกับขอบล้อสีเดียวกับตัวรถ
เป็นดำ ครับ อ๋อ
ครับผม
โอเค
ก็มีความเฟี้ยวฟ้าวอยู่พอสมควร
ส่วน แล้วเรื่องการสะเทือนเนี่ยเป็นรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ การสะเทือนเหรอครับพี่หมายถึงว่า
ครับ
โช้ค
โช้คอัพ
หน้าโช้คหลังใช่ไหมครับก็ข้างหน้าจะเป็น telescopic แบบปกตินะครับข้างหลังจะมีเป็น
ครับ
preload ปรับ preload ได้6ระดับ
ครับ
นะครับแต่ความพิเศษของ Royal Enfield ตัวนี้ก็คือว่ามันมีความทันสมัยบวกความ classic ด้วยเพราะว่าตัวนี้ไฟ daytime running light ก็จะเป็น LED ครับ
โอ้อันนี้เฟี้ยว
ครับ daytime running light เป็น LED
เรา
ข้าง
มีไฟ daylight แล้ว
ใช่ครับข้างในก็จะเป็นฮาโลเจนนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการ service เป็นตัวไส้ปกติ
ครับ
มีโลโก้ Royal Enfield ด้วย
โอ้
นะครับส่วนไฟเลี้ยวก็จะเป็นฮาโลเจน แต่ไฟท้ายเป็น LED ก็จะเป็นลูกผสมกันระหว่างความ
ครับ
classic กับความทันสมัยครับผม
แล้วคือมันเป็น cruiser เนี่ย
ใช่ครับ
ถังน้ำมันจุเท่าไหร่
15 ลิตรครับใช้ E20 ได้
15 โอ้ยสบายสบาย
15 ลิตร
ได้ E20 ด้วย
ใช่ครับผม
เหมือนถ้า15 ลิตร E20
ครับ
โอ้ยเดินทางกันเพลินนะฮะ
ครับอีกอย่างนี้ที่อยากให้สังเกตได้ว่าหลังจากที่เราได้พัฒนาตัวนี้ขึ้นมาแล้วครับก็มือเบรกมือคลัตช์ครับเขาก็จะมีความหนามากยิ่งขึ้นหนากว่าตัว Twin ประมาณสักตีไปสัก 20% ครับเพราะว่าเวลาเรา grip มันจะได้ง่ายขึ้น ครับตัวนี้จะมีความหนาถ้าเป็นของ
ผม ครับ
Twin นี้จะแบบ ชัดเจนว่ามันจะบางๆนะครับ
ผมเห็นแล้วว่าเขาทำใหม่ทั้งหมดเลยเขาดีไซน์ใหม่ทั้งหมดแล้วนะ
ใช่ใช่
ตั้งแต่ที่ผมไปดูงานที่งานเปิดตัวแล้ว
ครับผม
ว่าทำมาค่อนข้างสวย
ตัวนี้ก็จะเป็นคุณมาร์คเวลส์นะครับคนที่ออกแบบ
ครับ
Twin ก็ออกแบบให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็Royal
ครับ
Enfield ทุกคันนะครับออกแบบและพัฒนาที่ประเทศอังกฤษ
ครับ โอเคแล้ว
ตอน นี้ก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับพี่ก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นดิสเบรก300
อ่าฮะ ครับ
มิล
ครับ
ใหญ่ ข้างหลังก็จะเป็น270นะครับยางหลังนี่ให้
เป็น ABS
ABS ครับผม
ทั้งคู่
ทั้งคู่ครับ ยางหลังก็จะเป็น140ใหญ่กว่า Twin ด้วยครับยางหลัง 140หน้า19หลัง17ครับ
โอ้นี่สบาย ก็น่าจะเบรกได้มั่นใจครับ
ครับผมแน่นอนครับ
ก็อีกอย่างที่ผมเห็นก็คือ
อันนี้
Royal Enfield แทบทุกรุ่นเนี่ย เป็นล้อซี่หมด
ครับ
ก็ มัน
จะมีตัวนี้
ก็จะมีตัวเนี้ยที่เป็นล้อแม็กก็คือสิ่งประเด็นสำคัญเลยคือมันไม่มียางในแล้ว
ใช่ ใช่ตัวนี้เป็น tubeless ครับ
คราวนี้ พกหนอนได้
ใช่ถูกต้องครับก็จะ
พกหนอนไปแทงได้สบาย
เดินทางแล้วก็จะง่ายแล้วครับในการ service อะไรอย่างนี้ครับผม
ง่ายกว่าเดิม แล้วมันมีแผนไหมครับว่าจะเอาล้อแม็ก ชุดเนี้ยไปลงกับ รุ่นอื่นด้วย
ตรงนี้ก็ต้องเป็น ถ้าเป็นของตัว Meteor นะครับตัวล้อแม็กตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Meteor ไปส่วนตัวอื่นๆจะมีข่าวแบบไหนก็ลองติดตามดูได้ครับ
ครับ ครับผม โอเคก็น่าจะพอ ก็เป็นสเปคพอสังเขปนะครับ
ครับไม่พอสังเกต
ก็คือ หลายๆท่านก็คงจะได้ชมการรีวิวสเปคชมอะไรจาก หลายๆรายการนะครับที่จากรายการที่ขึ้นต้นด้วยโมโตทั้งหลายแหละนะครับประมาณนั้นก็ทางนั้นเขาก็รีวิวเขาเป็นมืออาชีพครับเขา รู้หมดทุกอย่างนะครับก็เดี๋ยวเราจะไป ส่วนรายการลัดเลาะของเรานะครับเราก็จะรีวิวในมุมของ feeling ครับก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณแมนด้วยครับสำหรับที่มาส่งมอบรถวันนี้เดี๋ยว
ครับขอบคุณพี่มากเลยครับ ครับยินดีครับผม
ผมขอลองเอารถไปลองดูนะครับว่า
ยินดีมากครับพี่
ใช้งานยังไงบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน
ครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับพี่
ครับหลังจากที่เรา ได้ไปรับรถมานะครับ เราก็ ผมได้ลองขี่ตอนขากลับมาบ้าน ได้พักใหญ่ๆเพราะว่าจากพระราม 5มาอ่อนนุชก็ค่อนข้างไกลก็ รถคันนี้ ไออาการสั่นที่เคยเกิดกับเจ้า classic 500มันไม่มีแล้ว แล้วก็ ในระบบนำทาง Tripper เนี่ยผมลองนำทางมาบ้านครับถือว่าทำได้ดีนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เลยจะลองเอาไปออกทริปอีกครั้งนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วง ที่โควิด -19 กำลังระบาดอย่างหนักนะครับ เราก็เลยไม่ได้ไปไกลถึงต่างจังหวัด ผมก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวลองหาร้านกาแฟสักร้านหนึ่งครับ ไปลึกๆเลย ไป แบบ ที่มันน่าจะไปถึงได้ยากอ่ะ ถ้าเรา ไม่มีแผนที่อ่ะ ผมก็เลยไป search ดูใน Google นะครับ เจอ กาแฟร้านหนึ่งชื่อ ma na café นะครับ จะอยู่เลยหนองจอกขึ้นไปเกือบถึงฉะเชิงเทราจริงๆมันอยู่ในเขตจังหวัดฉะเชิงเทราหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ กดนำทางเลยครับ ตอนนี้ นี่ครับ ma na café ไม่แน่ใจทุกคนเห็นป่ะ เดี๋ยวผมเปิดแสงสว่างๆนี่ครับ นู่นน่าจะอยู่กลางทุ่งนาเลย เดี๋ยวดูกันว่าระบบ Tripper ของ RE Meteor คันนี้นะครับ จะทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับ ไปดูกันครับ สรุปแล้วเจ้า Tripper ก็พาเรามาถึงกันได้นะครับ ma na café โอเคเลยครับ ระบบการนำทางมันเดี๋ยวผมไปสรุปให้ฟัง วันนี้ไปขอตัวไปกินกาแฟก่อน ก็เราก็ใช้ เจ้า Royal Enfield Meteor นะครับเดินทางมาจนถึง ma na café จนได้นะครับเป็นคาเฟ่ที่อยู่เอาจริงๆก็บอกตามตรงว่าในแมปเนี่ยค่อนข้างลึกนะครับอยู่กลางทุ่งนาเลย แต่ว่าพอมาถึงแล้วเนี่ยผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกก็ คาเฟ่ที่นี่บรรยากาศดีมากนะครับเป็นทุ่งนาแล้วมีสะพานไม้แล้วก็มีสะพานโค้งให้ สามารถถ่ายรูปกันได้นะครับแล้วก็เขาจะทำสะพานไม้ไผ่เนี่ยทอดยาวไปในทุ่งนาเลยแล้วก็ถ่ายรูปกันได้สวยงามแล้วก็ กาแฟที่นี่ก็รสชาติโอเคนะครับใช้ได้แล้วก็มีอาหารให้ทาน นิดนึงครับที่นี่ครับเป็น เจ้าของเนี่ยเป็นชาวมุสลิมนะครับก็ส่วนใหญ่ทั้งหมดก็เป็นอาหารฮาลาลครับก็ มาเที่ยวมาเยี่ยมมาชมกันได้ครับที่นี่ ma na café โอเคกลับเข้าเรื่องต่อครับวันนี้นะครับ ผม ขี่เจ้า Royal Enfield Meteor มาเป็นระยะทางประมาณ ร่วม40กว่ากิโลเมตรได้นะครับจากที่อ่อนนุชมาถึงที่ ma na café เนี่ย โดยนะครับที่ผมอยาก จะชูคือเป็นการนำทางด้วย Tripper นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องวิธีการนำทางนะครับเรา มาพูดถึงเรื่อง feeling ในการใช้งานเจ้า Royal Enfield Meteor คันนี้ก่อนนะครับ ก็ ที่ สัมผัสมานะครับก็คือ ตัว Royal Enfield Meteor เนี่ย มีการขับขี่ที่นุ่มนวลนะครับเป็นแล้วก็ตอบสนองอัตราเร่งได้ดีมากนะครับทั้งที่เครื่องยนต์มันเองมีแค่350 cc นะครับแต่ว่ามีความหนักแน่นของเครื่องยนต์ใกล้เคียงกับเครื่องยนต์500 cc เลย แล้วก็ ประเด็นสำคัญคือ สิ่งที่เราไปเจอใน Royal Enfield ตัวสูบเดี่ยวรุ่นก่อนๆอย่าง classic อย่าง Bullet เนี่ยเช่นการสั่น กระแทกมาถึงมือถึงตัวขาเราถึงตัวเราเนี่ย อันเนี้ย คันนี้ไม่มี ผมสามารถที่จะเร่งไปถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงในการเดินทางครับอันนี้ สามารถที่จะขี่ได้แบบ โดยที่ไม่เหนื่อย เป็นว่า อัตราเร่ง เขาเรียกอะไรนะ การเดินทางความเร็วในการเดินทางที่เหมาะสมที่ผมแนะนำให้ใช้คันนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ100 110หรือใครจะเดินทางด้วย120ก็ไม่น่ามีประเด็นเพราะว่าผมลองใช้ความเร็วถึง120เนี่ยก็สามารถขี่ได้สบายๆอยู่นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูตามความเหมาะสมของถนนช่วงนั้นด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ การทรงตัวของเจ้า Royal Enfield Meteor เนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับก็ผมลองทดสอบด้วยการ อันนี้ก็คืออย่า ก็ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปลองครับคือลองปล่อยมือดูครับปรากฏว่ารถไม่ซ้ายไม่ขวาเลยแล้วก็ไม่มีอาการ เรียกนะอาการ ชกมวยก็คือ เหมือนรถหน้าส่ายหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับก็สามารถ control รถได้ค่อนข้างนิ่งนะครับ แล้วก็อัตราเร่งจาก0ถึง100เนี่ย ผมก็ไม่ได้จับเป็นเวลานะแต่ว่ามันทำออกมาได้ ดีพอสมควรก็คือ ผมสามารถที่จะเร่งแซงรถในขณะที่ ขับอยู่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เนี่ยได้สบายๆโดยที่ไม่ต้องเค้นกำลังเครื่องยนต์อะไรมากมายเลย เครื่องยนต์มัน มีแค่5เกียร์นะครับแต่ว่าช่วงห่างของเกียร์เนี่ยทำออกมาได้อย่างค่อนข้างเหมาะสม ก็ถือว่าเป็นรถที่ขี่ cruiser ได้ง่ายๆนะครับ แล้วตัวมันเองเนี่ย เขาโพสต์มาว่าเป็น Easy Cruiser ดังนั้น ตัวถ้าสังเกตดูคือตรงที่พักเท้าเนี่ย ตรงตัวตบเกียร์เนี่ยจะมีตัวตบเกียร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ สังเกตดูครับวันนี้ผมใส่รองเท้าสีขาวมา เพราะว่าผมไม่จำเป็นต้องใช้เท้าปลายเท้างัดเกียร์ต่อไปผมสามารถใช้ส้นเท้ากระแทกไปได้เพราะนั้นคน พอมันเป็น Easy Cruiser เนี่ยคนที่แต่งตัวสบายๆในการที่จะออกมาใช้รถหรือว่าเดินทางไปไหนมาไหนเขาก็ไม่ได้อยากว่า ฉันจะต้องแต่งเป็น riding gear ตลอดเวลานะครับอาจจะไปขี่ไปกินกาแฟใกล้ๆหรือว่าอะไรพวกนี้เราเป็นใส่เสื้อผ้าแบบลำลอง ออกมาแล้วก็ใส่หมวกนอกใบหนึ่ง ก็สามารถเดินทางออกไปไหนได้แบบโดยที่ ยังรออยู่อะเท้าไม่ต้องแบบรองเท้าบูทตลอดเวลาใส่ผ้าใบไปขี่ก็ได้อย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นรถที่ทำออกมา ได้ น่าใช้นะครับในชีวิตประจำวัน โอเคเรื่องการเบรกการ หยุดรถเนี่ย คันนี้ก็ถืออยู่ในระดับที่โอเคนะครับก็ แทบจะ หาข้อติแทบไม่ได้นะครับคือตัว รถคันนี้ที่ทำมาเนี่ย Royal Enfield เนี่ยจะมีในรุ่นก่อนๆจะมีหลายคนบ่นว่าเฮ้ยรถ อินเดียไม่ค่อยเนี้ยบ แต่ว่าคันนี้เนี่ย ผมอยากให้ทุกคนลองมาเห็นนะครับว่า อะไหล่ทุกชิ้นเนี่ยเขาดีไซน์มาใหม่ทั้งหมดอย่างทำมาอย่างดีแล้วก็ค่อนข้างเนี้ยบ ไม่ว่าจะเป็นประกับมือที่ดีไซน์ใหม่นะครับตัวเครื่องยนต์ที่มีการตีคีบแล้วก็ มี เขาเรียกอะไรเกียร์ให้มันมีความสวยงามนะครับตัว ขอบล้อตัวอะไรพวกนี้ครับแต่รุ่น ก็โอเคส่วน เรื่องสเปคโดยละเอียดเนี่ยผมก็คงไม่พูดถึงมากแล้วเพราะว่า ใน คลิปของหลายๆท่านนะครับที่ออกมาที่เป็น ที่ขึ้นต้นด้วยโมโตทั้งหลายนะครับเขารีวิวไปโดยละเอียดแล้วพวกนั้นเขามืออาชีพมากครับ คุณสามารถไปหาดูจากตรงนั้นได้ครับผมก็รีวิวใน feeling ของการขับขี่ รถคันนี้นะครับ ก็บอกได้เลยว่าเหมาะกับการเดินทางมากใครที่จะใช้เดินทาง ไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปไหนมาไหนเนี่ยใช้คันนี้โอเค ถังน้ำมันขนาด15ลิตรเนี่ย โดยอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยที่เขาเคยทำได้กันประมาณ32กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย สามารถวิ่งไปได้ถึง400กว่ากิโลโอเคเลย ทุกอย่างแทบไม่มีที่ติ อ่ะ เราจบเรื่อง feeling การขับรถแล้วคราวนี้ พระเอกของมันในคันนี้นะครับ ก็คือตัว Tripper Tripper จะเป็น ไมล์นำทางที่ติดมากับรถ Royal Enfield Meteor คันนี้นะครับเป็นจอเล็กๆนะครับที่ สามารถที่จะเอาแผนที่ที่อยู่บน Google Map เนี่ยไปโชว์ บน Tripper นั้นได้ แต่มันไม่ได้โชว์เป็น map เลยนะ มันจะเป็นลักษณะคือเป็น turn by turn ก็คือว่าเป็นสัญลักษณ์ ว่าโอเคอีก200 เมตรนะคุณจะต้องเลี้ยว อีก แล้วก็ ทางต่อไปคุณจะต้องเลี้ยวขวาอะไรเงี้ย มันตอนแรกเนี่ยผมก็ปรับตัวกับมันอยู่ประมาณ ไม่เกิน10 นาที ก็คุ้นชินกับมันนะครับ แล้วบอกได้เลยว่า ด้วยความที่มันเป็น simple อ่ะเราไม่ต้องดู map ทั้งใบอ่ะไม่ต้องดู map ทั้งอันอ่ะแล้ว ดูแค่ว่าถึงเวลาเราจะต้องเลี้ยวขวาถึงเวลาจะต้องเบี่ยงออกซ้ายเงี้ย มันทำให้สมองเราไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วทำขับไปตามมันความปลอดภัยมันค่อนข้างสูงกว่า คือ ลักษณะการนำทางแบบนี้ถ้าใครเคยเล่นเกมประเภท ขับแรลลี่ครับเขาจะมี มันก็จะมีการนำทางแบบนี้แหละ เลี้ยวซ้ายซ้ายน้อยซ้ายมาก ขวาน้อยขวามากเลี้ยวยูเทิร์นแบบนี้ อันนี้มาอยู่ใน Royal Enfield Meteor คันนี้แล้วนะครับ ก็ผมได้ให้มันนำทางมา ที่ ma na café เนี่ย มันก็ทำมาได้อย่างค่อนข้างสมบูรณ์แบบมาก ไม่ใช่ค่อนข้างมันก็สมบูรณ์แบบเลยแหละ ก็คือผมมาไม่หลงอ่ะ ผมขับตามมาได้แบบตัวที่ไม่ต้อง คิดอะไรมากก็คือตามลูกศรมา แล้วมันก็จะบอกทางเรา ก็ถือว่าเป็นหนึ่งอุปกรณ์ที่ดีใช้ได้เลยนะครับ โอเคก็มาสรุปกันครับว่า Royal Enfield Meteor 350 คันนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ ชอบเดินทางสบายๆ คนที่ชอบ cruiser เพราะมันเป็น easy cruiser จริงๆ คนที่ อยากเอารถไปคันนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ยังใช้ได้ เพราะว่า น้ำหนักตัวถึงว่าจะประมาณ200กิโลเนี่ย แต่ว่า handling การควบคุมรถเนี่ยมันเบามากนะครับ สามารถที่จะพลิกซ้ายพลิกขวา เข้าซอกเข้าซอยอะไรได้ดีมาก ก็เหมาะกับคนที่ชอบเดินทางนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ครับ ก็ ผม ขอฝากรายการลัดเลาะนะครับ แล้วก็ลัดเลาะรีวิวไว้ในอ้อมใจของทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะได้มีรถคันใหม่ๆมารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกในคลิปต่อๆไป โอเค สุดท้ายนี้ครับ Tripper มีแล้วนะครับ บอกลาเจ้านี่ไปเลย phone mount ไม่ต้องใช้แล้ว เกะกะ รถ classic มาใส่ phone mount แล้วมันไม่สวยนะครับ ไปทิ้ง โอเคครับ ลัดเลาะลาไปก่อน สวัสดีครับ Royal Enfield Meteor อยากรู้ว่าดีแค่ไหน ต้องไปลองเองที่ศูนย์บริการ Royal Enfield ทั่วประเทศ